สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องพืชวงศ์หนึ่งที่เรียกว่าทั้งน่าสนใจและก็ซับซ้อนมากๆเลยนะครับ คือวงมะเขือหรือ Solanaceae ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อว่า Nightshade จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ให้เห็นภาพที่แบบต่างกันสุดขั้วเลย ด้านหนึ่งคือเป็นแหล่งอาหารสำคัญมากของโลก อย่างมันฝรั่ง มะเขือเทศ พริก แต่อีกด้านก็ดันเป็นที่มาของยาพิษร้ายแรงที่มีบทบาทในประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญของความแตกต่างสุดขั้วนี้เลยนะคะ มันอยู่ที่สารเคมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าอัลคาลอยด์คือพืชพวกนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวจากแมลงศัตรูพืชอะไรพวกนี้นะคะ แต่สารพวกนี้ดันส่งผลต่อมนุษย์เราแตกต่างกันไปมาก ตั้งแต่มีประโยชน์เป็นยาไปจนถึงเป็นพิษร้ายแรงได้เลยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะครับเนี่ย โอเค งั้นเรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดู เป้าหมายการคุยกันวันนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจธรรมชาติสองด้านของพืชวงศ์นี้ โดยจะเน้นไปที่ลักษณะเด่นๆ ความหลากหลายของมัน แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องความเป็นพิษที่มันต่างกันมากนี่แหละครับ เริ่มต้นจากภาพรวมก่อนเลยครับ พืชในวงมะเขือเนี่ยเขามีลักษณะร่วมกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็มีความหลากหลายสูงมากนะคะ มีตั้งแต่ไม้ล้มลุกเล็ก ๆ ไม้พุ่มไปจนถึงไม้ต้นขนาดเล็กก็มี แต่ลักษณะที่มักจะเจอบ่อยๆ ร่วมกันก็คือใบจะเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับกันไปมาตามกิ่ง ส่วนดอกมักจะมี 5 กลีบ แล้วกลีบดอกจะเชื่อมติดกันคล้ายๆ รูปกรวยหรือรูประฆังคว่ำนะคะ ผลก็มีหลายแบบนะคะ ทั้งแบบผลสด มีเนื้อเยอะๆ มีหลายเมล็ด อย่างที่เราคุ้นเคยก็มะเขือเทศ มะเขือต่างๆ หรือบางชนิดก็เป็นผลแห้ง พอแก่แล้วเปลือกผลก็จะแตกออก อย่างเช่นผลของต้นลำโพง พืชวงนี้พบได้ทั่วโลกเลยค่ะ โดยเฉพาะในเขตร้อนอย่างบ้านเรานี่ก็มีเยอะ ทั้งที่เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญสำคัญอย่าง มะเขือ พริก มันฝรั่ง แล้วก็มีพืชพิษที่ต้องระวังมากๆ อย่างลำโพงด้วยค่ะ
ครับ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญที่เกริ่นไว้ตอนแรก เรื่องสารแอลคาลอยด์ที่ทำให้พืชวงศ์นี้มีทั้งคุณทั้งโทษเนี่ย มันพอจะแบ่งกลุ่มได้ไหมครับว่าทำไมผลมันถึงต่างกันขนาดนั้น
ได้ค่ะ นี่คือประเด็นหลักเลยที่ทำให้คนสับสนกันบ่อยๆนะคะ เราแบ่งแอลคาลอยด์ในพืชวงศ์นี้ได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ที่ออกฤทธิ์ต่างกันชัดเจนมากค่ะ กลุ่มแรกเรียกว่าไกลโคแอลคาลอยด์ตัวที่น่าจะเคยได้ยินชื่อกันก็เช่นโซลานีนกับชาโคนีน กลุ่มนี้จะเจอในพืชอาหารที่เรากินกันบ่อยๆ ค่ะ เช่น มันฝรั่ง โดยเฉพาะตรงเปลือกตรงตาหรือส่วนเนื้อที่เป็นสีเขียวๆที่โดนแดด รวมถึงหน่อที่งอกออกมา หรือในมะเขือเทศดิบ มะเขือต่างๆ ก็มีบ้าง กลไกหลักๆ ของพิษกลุ่มนี้คือ มันจะไปทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ทำให้เกิดอาการทางระบบทางเดินอาหารเป็นหลักเลย เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสียอะไรแบบนี้ค่ะ กลุ่มที่ 2 คือ tropane alkaloids อันนี้ตัวดังๆ ก็เช่นอะโทรปีนกับสโกโปลามีน ที่บางทีมีคนเรียกว่าลมหายใจปีศาจนะคะ สารกลุ่มนี้จะอยู่ในพืชที่มีพิษร้ายแรงเช่นเบลลาโดนาที่ผลสวยๆ ดำๆ นั่นแหละค่ะ กับลำโพงหรือมะเขือบ้าที่เราเจอกันได้ในไทย กลไกการออกฤทธิ์ของกลุ่มนี้ต่างจากกลุ่มแรกโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ คือมันจะไปรบกวนระบบประสาทส่วนกลางโดยตรง โดยไปขัดขวางการทำงานของสารสื่อประสาทตัวสำคัญที่ชื่อแอซิทิลโคลีนทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทที่รุนแรง ที่เรียกรวมๆว่ากลุ่มอาการแอนไทโคลิเนจิกค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย คือจำง่ายๆ กลุ่มแรกโซลานีน พวกนี้เน้นปวดท้องไส้ แต่กลุ่มหลังอะอะโทรปีนสโคโพลามีน นี่คือออกฤทธิ์กับระบบประสาทโดยตรงเลย การแยกแยะสองกลุ่มนี้สำคัญมากจริง ๆ นะครับ ไม่งั้นคนอาจจะเผลอกลัวมันฝรั่งเหมือนกลัวต้นลำโพงไปเลยก็ได้
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งกลไกความเป็นพิษ ระดับความรุนแรง แล้วก็วิธีจัดการเมื่อได้รับพิษเข้าไปเนี่ย มันต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ
งั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองยกตัวอย่างพืชพิษกลุ่มหลัง ที่มีโทรเพนแอลคาลอยด์ที่อันตรายมาก ๆ ให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ตัวที่ใกล้ตัวเราในไทยและต้องระวังมาก ๆ ก็คือลำโพงหรือมะเขือบ้าเดทูรานี่แหละค่ะ คือทุกส่วนของต้นลำโพงมีพิษหมดเลยนะคะ แต่ที่พิษร้ายแรงเข้มข้นสุดๆ คือในเมล็ด และที่สำคัญมากๆ คือสารพิษกลุ่มโทรเพนอัลคาลอยด์พวกนี้ มันทนความร้อนสูงมาก การเอาไปต้มไปปรุงอาหารไม่ได้ช่วยทำลายพิษเลยค่ะ
อ้าวต้มก็ไม่หายล่ะครับ
ไม่หายค่ะ อาการเด่นๆ ของพิษจากลำโพงก็คือ จะมีอาการทางระบบประสาทที่รุนแรงมาก เช่น ประสาทหลอน เห็นภาพหลอน หูแว่ว สับสน กระสับกระส่าย เพ้อคลั่ง หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่ากลุ่มอาการพิษจากสารต้านโคลีน anticholinergic toxidrome มันจะมีคำช่วยจำอาการแบบคลาสสิกเลยนะคะว่า ร้อนเหมือนกระต่าย คือตัวจะร้อนไข้สูง ตาบอดเหมือนค้างคาว คือรูม่านตาจะขยายกว้าง สู้แสงไม่ได้ ตาพร่ามัว แห้งเหมือนกระดูก คือปากคอจะแห้งมาก ผิวแห้ง แดงเหมือนหัวบีด คือผิวหนังจะแดงก่ำ และบ้าเหมือนคนทำหมวก อันนี้เปรียบเปรยถึงอาการสับสน เพ้อคลั่ง พูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากค่ะ และที่อันตรายที่สุดอีกอย่างคือปริมาณสารพิษในต้นลำโพงแต่ละต้น หรือแม้แต่ในส่วนต่างๆ ของต้นเดียวกันเนี่ยมันไม่แน่นอนเลย คาดเดาไม่ได้เลยค่ะทำให้การนำไปใช้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ง่ายมากๆ อีกตัวที่ดังๆในต่างประเทศก็เบลลาดอนน่าขนเบอร์รี่สีดำๆสวยๆนั่นแหละค่ะ พิษร้ายแรงมาก โดยเฉพาะกับเด็กๆ ที่อาจจะเผลอไปเก็บกินเพราะสี
ครับครับ ฟังดูต้องระวังมาก ๆ เลยพวกนี้ แล้วกลับมาที่ฝั่งพืชอาหาร อย่างมันฝรั่งที่เราเจอบ่อยๆ ว่ามันเริ่มมีสีเขียวๆ หรือมีหนองงอกออกมาแล้วครับ อันนี้อันตรายแค่ไหนครับ ต้องทิ้งเลยไหม
ค่ะ กรณีมันฝรั่งสีเขียวเนี่ยจริง ๆ แล้วสีเขียวที่เห็นคือคลอโรฟิลล์ซึ่งตัวคลอโรฟิลล์เองไม่ได้มีพิษนะคะ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าบริเวณนั้นของหัวมันฝรั่งเนี่ยมันโดนแสงแดด แล้วมันก็เลยมีการสร้างสารโซลานีน ซึ่งเป็นไกลโคแอลคาลอยด์เพิ่มมากขึ้น พิษโซลานีนเนี่ยจะสะสมอยู่เยอะตรงเปลือก บริเวณใต้เปลือก ตรงตาแล้วก็ตรงหน่อที่งอกออกมาค่ะ
แล้วอาการถ้ากินเข้าไปล่ะครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะ พิษกลุ่มนี้จะเน้นที่ระบบทางเดินอาหาร ก็จะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย อาจจะมีอาการทางระบบประสาทบ้างถ้าได้รับในปริมาณสูงมากๆ แต่มักไม่รุนแรงเท่ากลุ่มโทรเพน ส่วนความเชื่อที่ว่า เอามันฝรั่งเขียวๆ ไปปรุงสุก ต้มทอดแล้วจะปลอดภัย อันนี้ก็ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ เพราะว่าโซลานีนเนี่ยมันค่อนข้างทนความร้อนได้ดีทีเดียว การต้มแทบไม่ช่วยลดพิษเลย การทอดด้วยความร้อนสูงๆ อาจจะลดปริมาณลงได้บ้าง แต่ก็ไม่หมดไปค่ะ
เอางั้นทางที่ดีที่สุดคือยังไงครับ
ทางที่ดีที่สุดคือ หลีกเลี่ยงการกินส่วนที่เป็นสีเขียว หรือส่วนที่แตกหน่อออกมาค่ะ ถ้ามันเขียวแค่นิดหน่อย อาจจะแค่ปอกเปลือกหนาๆ แล้วตัดส่วนเขียวๆทิ้งไป แต่ถ้ามันเขียวเยอะ หรือว่ามีหน่องอกออกมาหลายอันแล้วเนี่ยแนะนำว่าทิ้งทั้งหัวไปเลยจะปลอดภัยที่สุดค่ะ ไม่คุ้มเสี่ยง
เข้าใจแล้วครับ ต้องสังเกตดีๆก่อนเอามาทำอาหารเลยนะครับเนี่ย แล้วมะเขือเทศดิบๆ สีเขียวๆแล้วครับ อันนี้เหมือนกันไหม เห็นบางทีเขาก็เอามาทำอาหาร
ทั่วไปแล้วเนี่ยโทมาทีนถือว่ามีพิษน้อยกว่าโซลานินในมันฝรั่งค่อนข้างเยอะค่ะ และที่สำคัญคือปริมาณโทมาทีนมันจะลดลงไปเรื่อยๆ จนอยู่ในระดับที่ปลอดภัย เมื่อผลมะเขือเทศสุกเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ชัดเจนเลย สรุปแล้วพืชวงมะเขือหรือ Nightshade เนี่ย เป็นตัวอย่างที่โอ้โหชัดเจนมากๆของความสุดขั้วในธรรมชาติเลยนะครับ จากที่เป็นอาหารหลักเลี้ยงดูผู้คนทั่วโลก กลายเป็นยาพิษร้ายแรงได้ในพริบตา ซึ่งหัวใจสำคัญก็อยู่ที่ชนิด แล้วก็ปริมาณของสารอัลคาลอยด์ที่พืชแต่ละชนิดแต่ละส่วนมันสร้างขึ้นมา การที่เราเข้าใจความแตกต่างระหว่างพิษแบบไกลโคแอลคาลอยด์อย่างโซลานินในมันฝรั่งที่ส่วนใหญ่ส่งผลต่อทางเดินอาหาร กับพิษแบบโทรเพนแอลคาลอยด์อย่างอะโทรปีนในลำโพง ที่ออกฤทธิ์รุนแรงต่อระบบประสาทโดยตรงเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ปริมาณและบริบทจริง ๆ สารชนิดเดียวกันในปริมาณน้อยๆ อาจจะไม่มีผลเสียหรืออาจจะมีประโยชน์เป็นยาได้ด้วยซ้ำแต่พอได้รับในปริมาณที่มากเกินไป มันก็กลายเป็นพิษได้ทันที ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยแหละค่ะ ที่จะช่วยให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากพืชวงศ์นี้ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็หลีกเลี่ยงอันตรายจากมันได้ค่ะ
ครับ ฟังแล้วก็น่าคิดตามไปต่อนะครับ การที่พืชวงเดียวเนี่ยสามารถมีทั้งคุณประโยชน์มหาศาลแล้วก็โทษมหันต์ได้ขนาดนี้ จากสารเคมีที่อาจจะต่างกันแค่เล็กน้อย หรือต่างกันที่ปริมาณ มันก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับมุมมองที่เรามีต่อคำว่า อาหารกับยาพิษ ในพืชชนิดอื่น ๆ ด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเส้นแบ่งระหว่างสองสิ่งนี้มันชัดเจนตายตัวขนาดนั้น หรือว่ามันเป็นเพียงเรื่องของปริมาณและความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับมันกันแน่ น่าสนใจจริง ๆ ครับ